แนวคิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Tourism เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักคิดคนสำคัญได้แก่เกรก ริชาร์ด และจูลี่ วิลเลียมส์ รูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับการที่นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมในกิจกรรมการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวนั้น เช่น การทดลองปั้นเครื่องปั้นดินเผา การทดลองปรุงอาหารแบบพื้นบ้าน นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้และมีความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดในแหล่งท่องเที่ยวนั้น ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของบ้านหรือเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวเองเนี่ยก็มีความคิดสร้างสรรค์จากการคิดค้นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จะมีความสร้างสรรค์อยู่สองด้าน คือด้านของนักท่องเที่ยวและด้านของเจ้าของแหล่งท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จึงเป็นการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมในกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับ และต้องเป็นกิจกรรมที่เป็นการสร้างความผูกพันระหว่างนักท่องเที่ยวที่เราเรียกว่า guest กับเจ้าของบ้านที่เราเรียกว่า host ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวแบบนี้จะมีความสัมพันธ์ระหว่าง host กับ guest เกิดขึ้น ทั้งนี้นะครับในปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยอาจจะแตกแขนงไปได้หลายๆอย่าง ในปัจจุบันเราเรียกว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้วยเช่นกัน นักท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในปัจจุบันนี้นะครับกำลังขยายตัวมากขึ้น ซึ่งมีทั้งนักท่องเที่ยวเชิงอาสาสมัครที่เราเรียกว่า voluntourist และนักท่องเที่ยวที่มีความยืดหยุ่นในด้านของงบประมาณกับความสนใจในแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่า Flashpacker ด้วยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวโทษ
อ่ะ
หน้าผิดจานนะ หน้าช่าง
ภูมิกับภูมิกับเย็นมาก
โอเคครับ สาม สี่เที่ยวเอง ก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการคิดค้นกิจกรรม เดี๋ยวกันนะครับ เฮ้ยเร็วไป ฉันจะพูดไม่จบประโยคเลยเธอก็ดึงไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่
Scotch.
ยังไงดีเดี๋ยวนะคะเอาอีกที
เดี๋ยวพี่จะส่งสัญญาณว่าหมดแล้วพี่จะชูนิ้วโอเคเอามา
อ่ะ โอเคค่ะ
อ๋อ
อ่ะอาจจะกระดิกนิ้วหรืออะไรก็ได้ค่ะอาจารย์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค ชูนิ้วเงี้ยอ่า
อ่ะดูนิ้วก็ได้
Listen here, I ain't here for trouble and have no fear. One scotch, one bourbon, one beer. I don't want soda, no bubble gum. You got.